อียายแปะคือบ่มาจากเทียว่ามื้อนี้จังได๋จังสิได้ขายเนาะบัดเฮ้ยมาหิวข้าวหิวน้ำบ่ตะเว้นบ่ายแล้วไปส่องเบิ่งเราอยู่เฮียนกันนะเฮ็ดหยังอยู่วะเฮ้ยยายแปะบ่อยู่เฮียนแล้วไปไสเนาะมื้อนี้เนาะ
สาธุเด้อมันใกล้เวลาแล้วเด้อลูกหลาลูกกุมารทองบอกยายแน่ลูกหลาว่ามันสิได้จังใดได้โตใดก็ได้มันใกล้แล้วอยากน้ำแดงอยากหยังยายก็สิให้บอกมาลูกหลาใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วโตใดลูกเจ๊กเจ๊กฮะหยังเนาะบัดนี้เอาว่าไม่ดูลูกหลาเจ๊กเจ๊กห้วยป้าดอีพ่ออีแม่เอ้ยขนคิงข่อยลีกโอลูกปาดข่อยปากสั่นเบิดบัดนี้อันเช็ดสุเทียคือจังบ่มาจังสี่บาทนี้มาเป็นเสียงเลยติลูกหลาเอาคันหลาอยากกินหยังเนี่ยคันยายสิหามาให้ว่าแต่ไอ้ได้ตัวนี้อีหลีแม่นบ่อยากหยังลูก
ตำบักหุ่ง
ฮะ
แคบหมู
ฮะตำบักหุ่ง
ไก่อบ
ตำบักหุ่งแคบหมูไก่อบอะอะเออเออจังสันอีหลีติเอาคันสันยายสิไปหามาให้เด้อลูกอาปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้ยข่อยเคยตั้งแต่เห็นเลาะนี่บัดนี้เอามันคือได้เมียมาฮอดเสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยขนคิงลูกเอาตำบักหุ่งแคบหมูไก่อบนะลูกเนาะโอ้ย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 ยายสิไปหามาให้ถ้าจะเข้าเด้อคันโอ้ยโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้ยขนคิงลุกโอ้ยจักเข้าเด้อขนคิงลุก
มาแล้ว
โอ้ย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 
เฮ้ยคุณยายแปะสวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ย
ไปยังจ้าคือส่งข้าวแท้
โอ้ยอีหลาเอ้ย โอ้ยโอ้ยอีหลามีร้านมีไก่มีแคบหมู
มีค่ะมีทั้งไก่ทั้งแคบหมูทั้งตำบักหุ่งค่ะ
ปาดโอ้ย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 ขนคิงลุกโอ้ฮอดว่าร้านน้องอุ้มมันมีแคบหมูมีไก่ย่างไก่อบ
ยายยายแปะสิเอาหยังแน่ค่ะมื้อนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยถึกแท้ๆเด้อข่อยมื้อนี้ถึกแท้ๆลาอัน
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยลาอันอันตำบักหุ่งครกนึง
ตำบักหุ่งหนึ่งครก
เอ่อไก่ไก่
ไก่น้ำ
อันแคบหมู
โอเคค่ะนั่งรอค่ะเดี๋ยวจัดให้
เร็วๆอันเร็วๆลาเร็วๆโอ้เร็วๆจักหน่อยโอ้ยเร็วๆจักหน่อยเด้อลา
ด่วนค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ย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 เป็นตาย่านก็ผีก็จะเป็นอีนางนี่เลยเด้อกูว่าโอ้ยน้องอุ้มเอ้ยน้องอุ้มเร็วๆจักหน่อยได้อละ
ได้จ้ารอสักครู่
โอ้ยมื้อแลงยายถือแท้ <laughs> โอ้ ปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้ยเกิดมาค่อยๆเขาก็เคยเห็นนี่ล่ะ โอ้โห คือคักคือแน่แต่ว่าโอ้ยอีหล่า โอ้ย โอ้ย ปาด โอ้ เกิดมาก็เคยพอ
มันยังล่ะค่ะคุณยายเปียคือส่งฝ้าวแถวมื้อนี่
โอ้ยบ่มีหยังดอกล่ะบ่มีหยังบ่มีหยังอีหล่าเฝ้าเฮ็ดรถ
โอ้ ยมีหยังก็บอกให้หนูฟังน้ำแน่
บ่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 เฮ็ดไปเฮ็ดไป
หนูก็อยากรู้จักคือกัน
อืมเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยเขาบ่ให้ฮู้
ดีค่ะ
เรื่องของผู้เฒ่าผู้ใหญ่
โอ้ย มีความลับเนาะ ฮะลืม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 
ฮะ
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ลืมหยังล่ะลืมหยัง
คิวคิวแรกแข่งมันให้เขาค่ะ
โอ้ยจนข่อยสิเมียบ้านเจ้าก็ยังบ่ลืมนออุ่ม
โอ้ย
ไหลอีพ่ออีแม่เอ้ยเออเอา อืม
โอ้ย ลืมซิมอีกแล้วบัดที่นี่
ฮะฮะฮะอ่ะบ่ละบ่บ่แซ่บแล้วบ่ต้องซิมอย่าว่าลืมเถอะให้มันลืมไปโลด บ่ต้องซิมคันยายมานั่นบ่ต้องซิมเด้อล่ะเพราะว่าอีหลาเฮ็ดแซ่บแล้ว
จ้า จ้า มื้อนี้
ตักใส่ถุงอย่างเดียว
มื้อนี้ยายคือส่งฝ่าวแท้หนูก็คือส่งเป็นล้นๆแท้มื้อนี้
อืมบอกว่าอย่าสอ
<laughs> หนูหนูคือส่งเป็นล้นๆแท้ค่ะมื้อนี้
อืมอืมอย่าสออย่าสออืม
<laughs> เอา ไก่ตัวนึงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเอามันมีตัวเดียวนี่ติละ
จ้าหนูขายมือละตัว โอ้ย ไก่ตัวบักใหญ่เลยเด้นี่ค่ะ มื้อนี้มีตัวเดียวพร้อม เฮ้ย
แคบหมู ไก่ตัวเท่าไหร่ละละ
โอ้ยบ่แพงดอกจ้าร้อยห้าสิบ ตัวเดียวร้อยห้าสิบบาท
ปาดโอ้ย บ่ต่อมันดอกแมลงเอาสิถือเลข
แคบหมู ก็เอาเนาะ
จ้า
อันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
สองร้อยแล้วเด้ แล้วก็ตำบักหุ่งอีกสี่สิบ
เออ เป็นเท่าไหร่ละ
เป็นอ่า สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
เออ เออเออเออ
โอ้ยเปลี่ยน สองร้อยสี่สิบค่ะหนูแถมบักถั่วนำหน่อยหนึ่ง <laughs>
มื้อนี้ยายบ่ต่อหล่าดอกเพราะว่ายายยายสิได้เงินหลายมื้อแลง
โอ้โหคอยสกสกมันหมานด้วยค่ะ
โอ้ เอาสองร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ยายไปกันเด้อล่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ เออ
ได้ขายแล้วมื้อนี้เก็บร้านดีกว่า